อ้าว เอาอีกแล้วครับ จมที่เดิมแต่จมฝั่งนู้นครับ เมื่อกี้จมฝั่งนี้ครับ เปิดทางให้ตรงนี้ก็ไม่มานะครับ จะมาแต่ทางนี้ ไม่ได้หรอกไง พังหมดเลยอะรถอะ เฮ้ย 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 ปวดหัวเลยงานนี้
รถแรงๆ ครับจอด
คันนี้โดนเยอะกว่าเพื่อนครับ <laughs> นี่แหละนี่ อ้ำตีนระเบิด เดี๋ยวเว้ย อ้ำตีนระเบิด อ้ำตีนระเบิด
ครับ สวัสดีครับ วันนี้พามาชมอ้ำตีนระเบิดครับ กับคลิปนี้ก็มาดูอ้ำตีนระเบิดครับผม
นี่พวงมาลัย
ครับ
ได้แล้ว
ที่เดิมอีกแล้วครับ
ต้องพอแมคโครดันก็หันมาอีกครับ
สองเที่ยวแล้ว
ปวดหัวเลยอ่ะ เจอแบบเนี้ย โอ้ ปวดหัวแทน โน่ ยังว่ะ ไอ้แกยกดำหรือเปล่า
งานนี้ก็เมืองไทยเดิมก็เหมือนเดิมครับพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นไทยนะครับ
โอ้ ไม่ขึ้นหรอก พอ พอ แมคโครโกยก่อน รู้สึกไงครับ
เสียเวลาเลยครับ
ปวดหัวเลยใช่ไหม
เกือบ 2 ชั่วโมงแล้ว
แกก็ไม่มาทางนี้เนาะ
ใช่ไหม เขาทำตรงนี้ให้แล้วอะ แกกลัวไง แกเห็นผมจมตรงนี้แหละ เห็นผมจม
โอ้ย ถ้ากลัวจมตรงนี้ตรงนั้น
ไม่ ผมอ่ะ นี่ผมจมตรงนี้แหละ แต่แกบอกว่าทางเนี้ยอันตราย ไม่มา คัดหมดเลยแหละงานเนี้ย
พระต้องเปลี่ยนมาด้วย ไม่ถึงเดือนเลย
ครับ กึ่งทองแดง
เออ กึ่งทองแดงนะ ยกเลย ยกให้สุดเลย ยกเลย ยกเลย
ควันออกเลย ควันออก
มันไหม้แล้วไงพี่ ดูว่าไอร้อนมันขึ้นคันเลยเนาะ ปวดหัวเลยครับงานนี้ ยับ พุ่งเหลาครับ บ้า <laughs> ต่อไปคิวรถบริษัท
นี่คิวผมอยู่
ใช่ไหมพี่จะเอาก่อนเลยนะ
เอาก่อนเลยนะ
ไอ้ยา ทำไมพี่ช่างกล้าเลย
ไอ้พับครึ่งเลยน่ะ
ไม่ได้แล้วนี่ ไมโครมันตัดเนาะ ถ้าเป็นส้มลายไปแล้วเนาะ อันนี้มันตัด เจอกับ อ้ำตินระเบิดครับ มันตัดมันตัด มันตัดใช่ไหมพี่ ฮะ ยกดำเดด ยกดำเดด
เปิดฝาเปิดฝาเปิดฝาท้าย เปิดฝาท้ายเดี๋ยวพี่เปิดฝาท้ายก่อน
ไมโครมันดันไม่ได้มันตัด
พี่วางน้ำก่อน พี่วาง
วางเลยครับวางเลย
เอายกยก
เดี๋ยวใหม่ลงก่อนครับ
ลงใหม่ลงใหม่ ดูเปิดฝาท้ายอีก เปิดฝาท้ายอีก
ดันมันก็ไปอยู่มั้งเลย
ไม่ไปแล้ว ดินยังคาอยู่ต้องเอาดินออก ดูจะทำอะไร
งัดตูดหรือเปล่า ยกดำเลย
ยกดับ ดูเปิดฝาท้ายอีก ดูไม่ยอมเปิดฝาท้ายให้อีก เอาลงเลยดินมันเอาลงเลย
คันนี้มันขับยากไง
ยังไงปะ
มันขับยาก
บอก
มันระบบมันกึกกึกกักกัก
นี่เอาก่อน เกียร์ว่ะ โอ้โห เดี๋ยว ว่าถ้ามันเกียร์ซ้ายมันบ่เป็นหยังแต่มันเกียร์ขวาหลายลูก ครับ เอาเดี๋ยวเด็ดมายกก่อนนะช่วยยกก่อน เดี๋ยวพี่รับ
เลย
หนักตัว ไม่ได้หรอกไอ้ชูไอ้ต้องเสียบกุญแจเอาอีก ลงรับก่อนลงรับไม่ได้ลงรับก่อน ไม่คาเยอะ
ลงอีก โอเคโอเค เลยยกเลย เดี๋ยว ยกก่อน เบาเบาเบา
เอายก
เลยหมดเลยหมดเลย ได้
ได้
ยับเอาไงดีเนาะนี่ จันชูถึงกับเครียดแล้วครับ เครียดแทนเอารถไม่ขึ้นไง
แล้วจากการจ้อยผมแบบข้าว
เนี่ย ยับ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยอ่ะ
ไม่ถ้าแมคโครไม่ตัดอ่ะมันได้อยู่ มันตัดเนี่ย
วิ่งมาเลย
น่าจะหิ้วตูดขึ้นไม่รู้จะหิ้วขึ้นไหมมันตัด แต่เอาดินออกหมดแล้วน่าจะได้อยู่ แมคโครมันขับยากครับ
ไปแล้ว ตอนนี้ได้4-5 เที่ยวแล้ว
ยังไม่ได้ค่าน้ำมันเลยผมได้เพิ่งได้แต่3
ยังไม่ได้
เที่ยวอ่ะ
ผมยังไม่ได้เติมเลย
ผมเติม500ได้3 เที่ยว
ผมซื้อแล้วผมยังไม่ได้เติมเลย
ขึ้นอยู่บ้างนี่ ล้อตรงแล้ว ปวดหัวเลยครับงานนี้ โอเคครับ <coughs> เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้บ๊ายบายแล้วกันนะครับ